สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา เจาะลึกกันในรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปี 2567 ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ หรือกสมนะคะ
ครับผม
ข้อมูลที่เราใช้เนี่ยก็มาจากบทสรุปแล้วก็ส่วนนำของรายงานโดยตรงเลยค่ะ ครอบคลุมช่วงตุลา 66 ถึงกันยา 67
ครับ
เป้าหมายก็คืออยากจะมาดูกันว่า เอ๊ะ กสม มีบทบาท มีผลงานอะไรสำคัญสำคัญบ้าง ในปีที่ผ่านมาทั้งเรื่องคุ้มครองส่งเสริมสิทธิ แล้วก็ประเด็นอื่น ๆ ที่น่าสนใจค่ะ
ใช่ครับ คือรายงานฉบับนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนการทำงานทั้งปีของกสมเลย มีหลายมิติมากๆครับ ทั้งเรื่องร้องเรียนที่เข้ามา ข้อเสนอแนะต่างๆ จนถึงกิจกรรมส่งเสริมความรู้
ค่ะ มีประเด็นหลากหลายเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องร้องเรียน การเสนอแนะนโยบาย ความร่วมมือระหว่างประเทศ แล้วก็ แน่นอนปัญหาความท้าทายที่กสมต้องเจอ
ครับผม
งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมเรื่องร้องเรียนกันก่อนเลยนะคะ ปี 67 เนี่ยมีเรื่องเข้ามาเกือบพันเรื่องเลย เกือบเกือบ980 เรื่อง
ครับ เยอะทีเดียว
แล้วกสมก็รับไว้ดำเนินการจริง ๆ ประมาณ 685 เรื่องที่น่าสนใจคือ 3 อันดับแรกของประเด็นที่คนร้องเรียนเข้ามาเยอะสุด มีอะไรบ้างคะพอจะสรุปให้ฟังได้ไหมคะ
ได้ครับ อันดับหนึ่งยังเป็นเรื่องเดิมครับ คือสิทธิในกระบวนการยุติธรรม
อ๋อ ยังคงเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่ครับ รองลงมาก็เป็นเรื่องสิทธิชุมชน แล้วก็อันดับ 3 คือสิทธิในการเสนอเรื่องราวร้องทุกข์ครับ
การที่สิทธิในกระบวนการยุติธรรมยังเป็นที่หนึ่งอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้างไหมคะ มันเป็นแค่เรื่องเดิมๆซ้ำๆหรือว่ามันมีนัยยะอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามาบ้างหรือเปล่า
เป็นข้อสังเกตที่ดีนะครับ คือมันก็อาจจะสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างเดิมๆที่ประชาชนยังเจออยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็อาจจะสะท้อนความคาดหวังที่สูงขึ้นของประชาชนด้วย หรือว่าความตระหนักในสิทธิของตัวเองที่เพิ่มมากขึ้น เวลาที่ต้องไปติดต่อกับหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมนะครับ
เข้าใจค่ะ แล้วพอลงไปดูในรายละเอียดผลการตรวจสอบล่ะคะ มีกรณีไหนที่แบบโดดเด่นเป็นพิเศษไหมจาก 136 คำร้องที่ตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ย พบว่ามีการละเมิดถึง 79 คำร้อง เกินครึ่งเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เกินครึ่งเลย มีกรณีที่สะท้อนปัญหาใหญ่ ๆ หลายเรื่องเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ผลกระทบจากโครงการพัฒนาขนาดใหญ่
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ เครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูวิจัยที่องครักษ์นครนายก อันนี้กระทบสิทธิชุมชนค่อนข้างชัดเจน
อืม
หรือกรณีที่คนสนใจเยอะๆ อย่างการรักษาตัวของอดีตนายกที่โรงพยาบาลตำรวจ อันนี้กสมก็ชี้ว่าอาจจะเข้าข่ายการเลือกปฏิบัติได้
ค่ะ
แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าจับตามากๆ คือเรื่องสิทธิแรงงานของไรเดอร์
อ๋อ ประเด็นไรเดอร์
ครับ ที่ผู้ประกอบการแพลตฟอร์มดิจิทัลเนี่ย เขาจ้างงานโดยที่อาจจะไม่ได้ให้สิทธิหรือสวัสดิการตามกฎหมายแรงงานเท่าที่ควร
ประเด็นไรเดอร์นี่น่าสนใจจริง ๆ นะคะ มันแบบสะท้อนความท้าทายใหม่ ๆ ของสิทธิแรงงานในยุคดิจิตอลเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ มันชี้ให้เห็นเลยว่า รูปแบบการจ้างงานที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันสร้างโจทย์ใหม่ๆให้กับการคุ้มครองสิทธิแรงงานจริง ๆ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ทุกเรื่องนะครับ ที่กสมจะชี้ว่ามีการละเมิด มีอีก 40 คำร้องที่ไม่พบการละเมิด
อ๋อ ค่ะ
แต่ถึงไม่พบการละเมิดเนี่ยกสมก็ยังให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ อย่างเช่น กรณีซีเซียม 137 ที่หายไปที่ปราจีนบุรีจำได้ไหมครับ
อ๋อจำได้ค่ะ ที่เป็นข่าวใหญ่
ใช่ครับ หรือผลกระทบจากการควบรวมธุรกิจโทรคมนาคม หรือแม้แต่กรณีโรงเรียนปฏิเสธรับเด็กในพื้นที่พักพิงชั่วคราวเข้าเรียน
อืม
ตรงนี้มันก็แสดงให้เห็นบทบาทของกสมในเชิงป้องกันและก็ส่งเสริมด้วย ไม่ใช่แค่ตัดสินว่าละเมิดหรือไม่ละเมิดเท่านั้น
เข้าใจค่ะ คือไม่ได้ดูแค่ว่าผิดหรือไม่ผิด แต่ดูว่าจะทำยังไงให้มันดีขึ้นด้วย ทีนี้นอกจากการจัดการรายกรณีแล้ว การผลักดันเชิงนโยบายล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง เห็นว่าปีนี้มีข้อเสนอแนะเยอะเหมือนกันตั้ง 27 เรื่อง
ใช่ครับ ข้อเสนอแนะครอบคลุมกว้างขวางมากครับ มีตั้งแต่ประเด็นคลาสสิกอย่างเรื่องโทษประหารชีวิต สิทธิผู้ต้องกัก
ค่ะ
การป้องกัน การทรมาน ปัญหาสถานะบุคคล สิทธิที่ดินทำกิน เรื่องสิ่งแวดล้อม การจัดการขยะ
อือฮึ
ไปจนถึงประเด็นที่ร่วมสมัยมากๆ อย่างกฎหมายขจัด การเลือกปฏิบัติโดยตรง สิทธิ LGBTQ+
ค่ะ
สมรสเท่าเทียมก็อยู่ในนี้ด้วยไหมคะ
อันนั้นเป็นผลจากข้อเสนอแนะก่อนหน้าค่ะ แต่ปีนี้ก็มีพูดถึงประเด็นต่อเนื่อง แล้วก็มีเรื่องการใช้สปายแวร์เพกาซัส
อ๋อ
ค่ะ
ครับ แล้วก็สิทธิแรงงานไรเดอร์ที่คุยกันไปตะกี้นี้ ก็ถูกหยิบมาเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายด้วย
โห ครอบคลุมมาก ๆ เลยค่ะ เหมือนกสมพยายามจะแก้ปัญหาที่รากฐานเชิงระบบจริง ๆ นะคะ แล้วการติดตามผลข้อเสนอแนะเหล่านี้ล่ะคะ มีความคืบหน้าแค่ไหน หน่วยงานต่างๆ เขาตอบสนองกันยังไงบ้างคะ
มีการติดตามผลอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็พบว่าหลายเรื่องมีความคืบหน้าดีทีเดียว มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอบสนองมาใน 53 เรื่อง จากทั้งหมด 54 เรื่องที่กสมยุติการติดตามแล้ว
โอ้ ก็ถือว่าตอบสนองเกือบทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ ตัวอย่างที่เห็นผลชัดๆเลยก็เช่น มติของมหาเถรสมาคม เรื่อง HIV กับการบวช อันนี้ก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
ค่ะ จำได้ค่ะ
ครับ หรือการทบทวนกฎกพเรื่องโรคต้องห้ามในการรับราชการ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับโรคจิตหรือโรคอารมณ์ผิดปกติ อันนี้ก็มีการทบทวน
อือฮึ
และแน่นอนครับ ความสำเร็จใหญ่คือการผ่านร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม อันนี้ก็เป็นผลจากการผลักดันของหลายฝ่ายรวมถึงกสมด้วยครับ ถือเป็นหมุดหมายสำคัญมาก
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้นอกจากการรับเรื่องร้องเรียน ตรวจสอบ แล้วก็เสนอแนะนโยบายแล้วเนี่ย การทำงานเชิงรุกด้านอื่น ๆ ของกสม มีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างไหมคะ ในปีที่ผ่านมา
ก็มีเยอะเลยครับ กสมยังเน้นเรื่องการสร้างความตระหนักรู้ด้วยนะครับ มีทำ e-learning ให้คนเข้าไปเรียนรู้เรื่องสิทธิได้
อ๋อ ดีจังค่ะ
ครับ จัดกิจกรรมเฉพาะกลุ่ม เช่น งาน Pride Month ที่กสมก็ร่วมจัด หรือว่างานวันชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย
ค่ะ
มีการทำศึกษาวิจัยเชิงลึกด้วยนะครับ อย่างเรื่องเครื่องมือป้องกันการซ้อมทรมาน หรือการประเมินผลกระทบด้านสิทธิมนุษยชนที่เรียกว่า HRIA
อือหือ
รวมถึงบทบาทในเวทีระหว่างประเทศด้วยครับ ปีที่ผ่านมากสมไทย เป็นประธานเครือข่ายสถาบันสิทธิมนุษยชนแห่งชาติอาเซียน หรือ CNF ด้วยนะครับ
โอ้โห มีบทบาทระหว่างประเทศด้วย
ครับ แล้วก็มีการพัฒนาองค์กรภายใน อย่างการตั้งกลุ่มงานใหม่ขึ้นมาเพื่อตรวจเยี่ยมสถานที่ควบคุมตัวโดยเฉพาะ หรือการเตรียมจะตั้งสำนักงานภาคเหนือเพิ่มด้วยครับ
ฟังดูแล้วกิจกรรมหลากหลายมากเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คงช่วยเสริมภารกิจหลักในการสร้างวัฒนธรรมการเคารพสิทธิมนุษยชนให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะคะ
ใช่เลยครับ
แต่ในรายงานเนี่ยก็เห็นว่ามีการพูดถึงปัญหาอุปสรรคหรือความท้าทายด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ มีประเด็นไหนที่น่ากังวลบ้างคะ
ครับ ก็มีระบุไว้หลายข้อครับ ประเด็นหลักๆ เลยก็คือข้อจำกัดเชิงอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย อย่างเช่นอำนาจในการชี้แจงข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสถานการณ์สิทธิในไทยเนี่ย มันอาจจะถูกมองว่าขัดกับหลักการปารีสที่เน้นความเป็นอิสระของสถาบันสิทธิ
อ๋อ ค่ะ คือกลัวว่าจะกลายเป็นเหมือนหน่วยงานแก้ต่างให้รัฐ อะไรทำนองนั้น
พิพาทด้านสิทธิโดยตรงตามกฎหมายปัจจุบัน
อืม อันนี้น่าเสียดายนะคะ บางเรื่องน่าจะจบที่ไกล่เกลี่ยได้
ใช่ครับ แล้วก็มีปัญหาคลาสสิกที่เจออยู่เรื่อยๆ คือบางหน่วยงานยังไม่นำข้อเสนอแนะของกสมไปปฏิบัติ หรือว่าดำเนินการล่าช้ามากครับ
ค่ะ ข้อจำกัดเหล่านี้ก็น่าจะกระทบต่อประสิทธิภาพ แล้วก็ความเชื่อมั่นต่อกสมโดยตรงเลยนะคะ แล้วกสมมีแนวทางจะรับมือกับเรื่องพวกนี้ยังไงบ้างคะ
กสมก็พยายามผลักดันให้มีการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่นะครับ เพื่อให้มีอำนาจหน้าที่ที่ชัดเจนและเหมาะสมขึ้นครับ
ค่ะ
รวมถึงมีการเสนอให้ทางครมหรือคณะรัฐมนตรีช่วยกำชับหน่วยงานต่างๆ ให้ความสำคัญกับข้อเสนอแนะของกสมมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะมีการแก้ไขกฎหมายหรือมีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง สรุปแล้วนะคะ ปีที่ผ่านมากสมก็ทำงานครอบคลุมหลายด้านมากๆเลย ทั้งการตอบสนองต่อปัญหาเฉพาะหน้าของผู้ร้องเรียน แล้วก็พยายามสร้างการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้าง เชิงนโยบายแล้วก็วัฒนธรรมด้วย แม้ว่าจะยังมีข้อจำกัดและความท้าทายอยู่บ้างก็ตาม
ครับผม ภาพรวมก็เป็นแบบนั้นครับ
ทีนี้พอเรามองไปข้างหน้า จากประเด็นที่กสมได้เข้าไปเกี่ยวข้องในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลกระทบจากเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างแพลตฟอร์มดิจิทัลสปายแวร์หรือรูปแบบการจ้างงานที่เปลี่ยนไป มันก็น่าคิดต่อนะคะว่า
ครับ
ในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ มันจะมีประเด็นสิทธิมนุษยชนเกิดใหม่อะไรอีกบ้าง โดยเฉพาะที่มันเชื่อมโยงกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่าง AI ที่พัฒนาเร็วมาก หรือว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ดูจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายกสม แล้วก็สังคมไทยของเราต่อไปอีกไหมคะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ผมคิดว่าใช่แน่นอนครับ ประเด็นเหล่านี้ทั้ง AI ทั้ง Climate Change กำลังจะกลายเป็นความท้าทายด้านสิทธิมนุษยชนระลอกใหม่ ที่กสมและพวกเราทุกคนคงต้องเตรียมรับมือกันต่อไปครับ